นี่ครับ เข้ามาในตลาด มาอีกแล้วตะเกียนอีกแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> ซื้อมีดเดียว ซื้ออะไร
ซื้อมีดสักเล่มซื้อมีดสักเล่มหนึ่งนะ
นี่ครับ พี่มาซื้อมีดอีกแล้วครับ
ไอ้มีดเล่มยาวๆมีไหมครับ
นี่ เฮ้ยนั่นยี่ห้ออะไรนะ คือตลาดครับ นี่ซื้อมีดเฮ้ยไม่ใช่ ตรงนี้
อยากได้แบบอีวีแต่มันยาวๆหน่อยนะ อีกรุ่นหนึ่งอะนะ
จ้ะเราเอามาแค่ไซส์นี้
ขอบคุณครับ
ไม่มีครับ ดูร้านอื่นครับ ภารกิจตามหามีด สี่ นี้พักเที่ยงครับ ไปเยี่ยมชมตลาด เราไปอีกร้านหนึ่ง เดี๋ยวไปถึงร้านเลยครับ ถึงแล้วครับ เฮ้ยลุงก็เก็บแล้วนะ
สวัสดีครับป๋า
นี่ครับมาหาซื้อมีดครับ เพื่อจะไปทำมะพร้าวเผา
มีมีดเล่มที่มันยาวอันนี้ก็ยาวๆเนี่ย
ไม่มีครับจบแล้ว
ยาวใหญ่ก็มีกล่องสีส้มนั่นน่ะ
อ๋อก่อนสีส้ม
ดูเลยครับ รื้อของขึ้นมาเลยครับนั่นแหละ เปิดแล้วก็
อ๋อ
นั่นขึ้นมา
อ๋อ
ได้ไหม
ไม่ใช่ยาวนี้
ไม่ใช่รุ่นนี้
ยาวกว่านี้
ไม่แล้วเนี่ย ไม่ได้
ไม่มีครับร้านนี้ขายทุกอย่าง
ได้แล้ว ข้างล่างก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ไซส์เดียวกัน
ข้างล่างรู้สึกจะเป็นหัวตัด
เฮ้ยหัวตัดนะดูดิ หัวที่มันมนลงใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่วะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยจะพอได้เหรอเว้ย นี่มันอ่อนเหรอวะ
เฮ้ยมันสั้นไปมันไม่มีน้ำหนัก
นะเออมันทำ
มันใช้น้ำหนักกดนะ
มันใช้โคนนะ
เออ นี่ครับภารกิจมะพร้าวเผาเฮ้ยมะพร้าวถอดเสื้อ
เห็นไหม เราก็ไม่สำเร็จ ไม่มีว่ะ
นี่ ไปทำเพชรพลอยปะ ต่ำกว่า30ไม่รับโอนครับ
หวีอะไรไม่ดีด้วย
เอาอีกซื้อแค่หวีอ่ะ ซื้อหวีแล้วครับ เนี่ยอยู่ที่ตลาดอย.
ไงกันเล็บไง
ซื้อทุกอย่างครับ
27 27
ตะขอยักษ์ วันนี้เป็นวันพฤหัสครับใส่เสื้อสีส้ม นี่ครับเหลือหนึ่ง แต่ได้คนดูเรียบร้อยแล้ว แต่กวนโคตร เฮ้ยนี่ไงแบบ
ไม่กลัวนะ
โบราณอะแบบสไตล์โบราณอะ
น่าจะพูดนะ
คลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ครับเจอกันคลิปใหม่